สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JKPT Channel กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรา 30 คนแล้วครับ โอเคสำหรับ week นี้ก็จะเป็น week ที่ 19 นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมพยายามให้ได้ 10 นาทีนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ขอ 10 นาที ก็ week ที่ 19 นะครับ ก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็คือมีการเลื่อนแข่งขันไปอีกแล้วนะครับ2คู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ไม่มีเตะนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้คลิปมาช้าเพราะว่าเตะกันวันอาทิตย์นะครับ มันจะเข้าเริ่ม Boxing Day นะครับ ก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year เอา Merry Christmas ก่อนแล้วกันนะ วันนี้วัน คริสต์มาสนะครับ ก็มีเตะทั้งหมด 7 คู่ อ๋อ เลื่อนไป 3 คู่นะครับ เพราะฉะนั้น เตะอีกทีก็คือพรุ่งนี้นะครับ เวลาเมืองไทยก็ 4 ทุ่มเลย คู่แรกก็เป็นแมนซิตี้ เลสเตอร์ นอริช อาร์เซนอล นะครับ สเปอร์ คริสตัลพาเลซ เวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตัน แอสตันวิลล่า เชลซี ไบรตัน เบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิล แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมาดูแล้วครับว่าทีมของเราเนี่ย มีใครกันบ้างนะครับ แล้วก็ถูกเลื่อนการแข่งขันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อาจจะต้องมีหลายคนหลายทีมที่ไม่ได้เตะนะครับ อย่างลิเวอร์พูลนะครับที่ไม่ได้เตะแน่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ ที่เลื่อนไปมีคู่ไหนบ้างใช่ไหม จริงๆมันต้องไปดู FDR เนี่ยตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะบอกว่า เบอร์ลี่นะครับเลื่อนเอเวอร์ตันลีด ลิเวอร์พูลนะครับวอตฟอร์ดแล้วก็วูฟนะครับ หลักๆของผมก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลแต่ผมมีแค่คนเดียวนะฮะ ก็คือซาร่าทีนี้มันจะมีทิปว่าตอนนี้ทาง Fantasy Premier League เนี่ยเขาบอกว่า เขาจะเพิ่ม Free Hit chip ให้อีกหนึ่งนะครับ ปกติมันจะมีอยู่1 Free Hit แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย Free Hit คืออะไรนะครับ Free Hit ก็คือ เราสามารถที่จะเปลี่ยนผู้เล่นโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินหรือว่าเสียแต้มนะครับ สำหรับ week ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าพอหลังจาก week นั้นไปแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะ ความหมายคือทีมมันจะเปลี่ยนแค่ week เดียวนะครับ พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยน week เดียว สมมติว่า week นี้เป็น week ที่ 19 แล้วคุณใช้ free hit option นี้นะครับ ใช้ free hit ไปนะครับ ผู้เล่นที่เป็นณขณะนี้ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนใช้ free hit เนี่ย มันก็จะกลับมาพอมาเป็น week ที่ 20 มันก็จะกลับมาเป็นผู้เล่นชุดเดิมนะครับ ก็คือเหมือนเราเล่น wild card แต่ว่า wild card เนี่ยทีมเราไม่ได้เปลี่ยน ใน week ที่ 20 แต่เปลี่ยนแค่ week ที่ 19 week เดียวนะครับ ทีนี้ ไอ้ free chip เนี่ย ไอ้ free hit <laughs> free hit เนี่ยมันเหมาะกับตอนไหนนะครับ ซึ่งในถ้าเข้าไปอ่านในของเว็บไซต์หรือว่า ตัวเกม Fantasy Premier League เนี่ยก็จะบอกแนะนำไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราจะ เวลาที่ดีที่สุด best time ที่เราจะใช้ extra free hit chip นะครับ extra นี่คือมันจะเพิ่มให้อีกอันนะครับ ปกติในหนึ่งฤดูกาลจะมีแค่ครั้งเดียว ที่เราจะใช้อย่างนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่มันเลื่อนการแข่งขันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็ไปเลือก ทีมซึ่งบาง week อาจจะมีแค่ อย่าง week นี้มันหายไป6ทีมก็อาจจะ6ทีมนี้อาจจะมี3เขาเรียกว่าอะไรนะ3คู่ที่ต้องมาเตะกันใหม่นะครับ แต่ว่าจริงๆจะเห็นที่หลายๆ week ที่ผ่านมานี่มันมีเลื่อนไปเยอะอย่าง week ที่แล้วนี่ก็เตะแค่ 4-5 คู่เองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าคนที่ตอนนี้ผู้เล่นเหลืออยู่ ในทีมเหลืออยู่ไม่ถึง11คนอาจจะเหลืออยู่แค่7คนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะใช้ free hit ได้เลยตอนนี้นะครับ week นี้หรือว่า คุณก็อาจจะดูที่ว่าคุณจะ เอาไว้ใช้สำหรับตอนที่ว่ามันมีเตะ แมตช์บางแมตช์ที่ทีมคุณไม่มีเช่นสมมติบอกว่าลิเวอร์พูลสเปอร์หรือสเปอร์นี่รู้สึกจะ4แมตช์นะที่ผม อ่านมาเนี่ยสเปอร์คือ miss ไป4แมตช์เพราะว่านักเตะติดโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมในทีมคุณไม่มีสเปอร์เลยแต่ week นั้นดันเป็นสเปอร์ที่ต้องมาเตะนะครับคุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนใช้ free hit เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับทีมผมตอนนี้นะที่ดูตอนนี้มันยังไม่มันมีแค่ซาร่ากับวูด2คนนะครับผมก็ยังไม่ใช้นะเดี๋ยวถ้าใช้ week ไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกครับแต่ว่าถ้าทีมของเพื่อนๆมีผู้เล่นเหลืออยู่น้อยนะครับเช่นอาจจะมีลิเวอร์พูลอยู่3คนหรือมีวัตฟอร์ดมีวูฟอะไรอยู่แล้วมันเหลือผู้เล่นน้อยนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ free hit สำหรับ week นี้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงมันจะมีเราใช้ได้2ครั้งนะครับเท่าที่อ่านมานะก็คือ ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้เลยก็ยังเหลืออีก2ครั้งแต่ถ้าคนที่ใช้ไปแล้วก็จะได้เพิ่มอีก1ครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะทีนี้ก็เอาเร็วๆเลยนะครับนี่ผ่านไปแล้ว5นาทีละ4นาที ก็จัดยังไงนะครับ week นี้ของผมทีมผมแล้วกันนะครับอันนี้คือคำแนะนำใช้ free hit นะครับจริงๆเข้าไปอ่านได้นะครับว่าเขาแนะนำผู้เล่นอะไรบ้างเนี่ยถ้าเผื่อคนที่มีแมนซิตี้เชลซีอาร์เซนอลเนี่ยพอถึง week ที่มันหายไปเนี่ย ทีมพวกนี้3ทีมเนี่ย มันไม่โดน นึกออกใช่ไหมครับเหมือนทีมผมเนี่ย แมนซิตี้ก็มีเชลซีก็มีเยอะนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่โดนเนี่ยเชลซี3แมนซิตี้3อย่างเงี้ย อาร์เซนอลมีไหมอาร์เซนอล มีอาร์เซนอลด้วยเพราะฉะนั้นทีมผมก็ พอถึง week ที่ว่า miss match ไปเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้ตัวนั้นเลย เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> ก็จะเอาไปใช้ตอนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะเก็บไปไว้ตอนที่ว่ามันมาเตะ rematch ใหม่นะครับ ดังนั้นก็คือ week นี้ผมก็จัดทีมก่อนแล้วกันแล้วก่อนเปลี่ยนตัวว่าดูว่าเราผู้เล่นคนไหนที่เราจะเปลี่ยนเข้ามาโดยที่ผมไม่ได้ใช้ free hit นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าใช้ยังไงนะครับก็พอเราเปลี่ยนตัวเสร็จแล้วเรา confirm มันจะมีปุ่มให้กดนะฮะ ซาร่าไม่ได้ลงแน่ๆเพราะว่าเลื่อนการแข่งขันก็ซาร่าออกแล้วก็ กองกลางมันก็มีคาราเกอร์ ของคริสตัลพาเลซที่เจอสเปอร์กับ เฟร็ดนะเฟร็ดก็น่าจะได้ลงอยู่แล้วของแมนยูผมก็เอาเฟรชเข้าไปนะครับ แล้วก็ วูดคริสวูดก็ไม่ได้ลงเพราะฉะนั้นผมก็กาลาเกอร์เข้าไปนะครับทีมผมก็ครบ full team 11 คนนะครับไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ใช้ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่า ผมไม่ใช้อย่างเงี้ย แล้วผม โอกาสที่ถ้าสมมุติว่าทีมคนไหนไม่ได้ลงเนี่ยผมทำไงผมยังมีสำรองอีกคนนึงนะจริงๆของผมแค่2คนเองรวมในประตูอีกคนเขาเป็น3เพราะฉะนั้นผมก็ จะเก็บไว้ก่อนแล้ว วีคนี้ผมจะไม่ซื้อใครด้วยเพราะว่าเดี๋ยว เตะอีกทีคือ วีคที่20เนี่ยมันเตะวันที่28ก็คืออีก2วันเองเดี๋ยวจะต้องทำคลิปอีกแล้วนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันที่25ใช่ไหมฮะ26 27 28 26วันอาทิตย์เตะอีกทีวันอังคารเพราะฉะนั้นวันอังคารก็จะต้องมาจัดอีกนะครับ10ทีมตอนนี้ยังครบอยู่นะ10คู่10คู่20ทีมเพราะฉะนั้นต้องมาดูว่า มันจะมีเลื่อนแข่งอีกหรือเปล่าถ้าเลื่อนอีกก็เดี๋ยวต้องมาดูจัดอีกทีเพราะฉะนั้นผมจะเก็บผู้เล่น เก็บตัวที่เป็น transfer เนี่ยไว้ week หน้านะครับผมก็จะเปลี่ยนได้2คนผมยังไม่ใช้ wild card wild card ผมใช้ไปแล้วจริงๆเดี๋ยวผมจะใช้หลังปีใหม่มันจะได้ wild card เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวดูแมตช์หน้ากันอีกที ตามสถานการณ์เดี๋ยวดู week นี้ก่อนแล้วกันว่า จะจัดยังไงนะครับเพราะฉะนั้น week นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้นะฮะแล้วก็ กองหลัง3คนกองหลัง4คนเป็นเจมิงนะครับดิอาสนะครับแล้วก็ฮันเซโล กองกลางเป็นเมาส์นะครับเฟรสแล้วก็โรโตซินวากาลาเกอร์กองหน้าเป็นลากาเซตกับวักกินนะครับทีนี้ อันนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะ <laughs> แต่อีกทีมหนึ่งผมเปลี่ยนนะผมใช้ free hit นะแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ให้ดูทีมแล้วนะเอาดูทีมนี้เพราะเราใช้ทีมนี้ตลอดก็เอาเป็นเมาส์นะครับเป็นเมาส์เป็นกัปตันแล้วกัน เจอแอสตันวิลล่านะของเจอราร์ด เปลี่ยนกัปตันนะฮะเป็นเมาส์เมสันเมาส์ จริงๆนัดที่แล้วเนี่ย ลูกพี่ผมใช้คันเซโลเป็นกัปตันนี่โอ double ขึ้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น คันเซโลนี่ก็น่าสนใจนะฮะกองหลังนี่ยิงประตูแต่นัดที่แล้วไอ้ มันชนะ 4-0 ใช่ไหมล่ะไอ้ แมนซิตี้อ่ะมันชนะ เนี่ยคันเซโลได้เท่าไหร่ได้18เจอนิวคาสเซิลเนี่ยฮะ ซึ่งอันนี้เราก็มองแล้วว่า เจอเลสเตอร์คงไม่ง่ายเหมือน เจอนิวคาสเซิลนะเพราะฉะนั้นผมก็เอาเมาส์นะเจอแอสตันวิลล่า จริงๆก็เฟร็ดก็น่าสนใจนะแต่คงไม่น่าจะยิงบ่อยนะเอาจริงๆก็เอาเป็นรองกัปตันนะ ผมก็เอาเมาส์เป็นกัปตันนะครับเฟสเป็นรองกัปตันหรือนอริชดีนะฮะ เล่นนอกบ้านนะ ลากาเซ็ตไม่เป็นไรครับจัดประมาณนี้ก่อนนะกันส่วนเพื่อนคนไหน มีคำถามหรือมีอะไรมาพูดคุยกันได้คอมเมนต์ใต้ล่างวิดีโอนี้นะครับก็ออกแบบสั้นๆนะครับผมก็ save คลิปนี้ save ทีมนี้ จริงๆที่จะบอกว่าใช้ตรงไหนจริงๆมันอยู่ตอน transfer นะฮะพอดีผมไม่ได้ transfer นะถ้า transfer เนี่ย พอเรา transfer เสร็จเนี่ย พอเรากดเนี่ยมันจะมีให้เราคลิกว่าอ่ะงั้นจะทำให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าไม่ได้คลิกนะผมก็อาจจะเปลี่ยนคนหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่าง <laughs> เอาใครดีล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เราต้องไม่ make transfer ใช่ไหมสมมติผมเปลี่ยนคริสวูดออกนะฮะ แล้วผมเอาเดนิสจริงๆก็ไม่ได้ลงนะอันนี้เปลี่ยนให้ดูแต่ไม่ save นะ ผมใส่เข้าไปปึ๊บพอกด make เนี่ยมันจะถาม ตัวอย่างอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ลง เอาจริงๆเลยใช่ไหมโอ้โหเจ็บเพียบเลย หรือจะเอาซาร่า เจซุสก็ไม่ได้นะเลยแล้ว อ๋อมีนี่นิวคาสเซิลเนี่ยฮะเซนเนี่ย น่าจะพอไหม กองหน้า นิวคาสเซิลเตะปะ เตะนะ นิวคาสเซิลเจอกับ คือนิวคาสเซิลปัญหาคือไม่ยิงอะเจอกับแมนยูนะ 6.6 พอไหม เอาออก เซนแม็กซิมัสนะครับ พอไหม โอ้เลย2 ล้านด้วยอ่ะ พอผมเลือกอย่างนี้นะฮะนี่ผมทำให้ดูตัวอย่างเลยนะยอมเสียตัวไปคนหนึ่งแต่ไม่เสียตังค์นะผม make transfer ปุ๊บเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ครับ play free hit จริงไม่ต้องกดก็ได้นะถ้าไม่กดก็เหมือนเดิมกดตรงนี้ครับแล้วเราจะเปลี่ยนตัวได้แบบฟรีเหมือน week นี้แบบฟรีเหมือนใช้ wild card เลยเพราะฉะนั้นจะไม่เสียตังค์เพิ่มถ้ากดตรงนี้ปุ๊บคุณจะเปลี่ยนกี่ตัวก็ได้นะครับกด play free hit เนี่ย อันนี้ผมไม่ change นะผมเอาเหมือนเดิมเพราะผมจะเก็บไว้ week หน้าเปลี่ยนได้2ตัวเพราะตอนนี้จริงๆแล้วผม มันจะมี free transfer ได้1คนใช่ไหมถ้าผม week นี้ผมไม่ใช้ผมก็จะเป็น week หน้าผมจะ double เป็น2คนเพราะฉะนั้นผมไม่เปลี่ยนผมก็ทีมผมก็เหมือนเดิมผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะจัดทีมประมาณนี้นะครับแล้วมาดู week หน้าอีก2วันอาจจะเป็นพรุ่งนี้มาทำคลิปเดี๋ยวดูอีกทีนะหรือไม่ก็วันจันทร์คืนวันจันทร์มาดูกันอีกทีเพราะเราเตะวันอังคารนะครับสำหรับ week นี้เอาแบบสั้นๆเร็วๆนะครับใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องตอนนี้30คนแล้วนะครับเกินความคาดหมาย <laughs> ก็กดติดตามแล้วฝากช่อง JKPT Channel กันด้วยครับหรือมา Join ลีกนะครับใต้คลิปวิดีโอ กดลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วมา Join ลีกร่วมกันนะครับตอนนี้ น่าจะ ลีกของเราอะฮะ ผมอยู่ที่11นะ12คนแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ครับสวัสดีครับ